สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะครูป้าดาวจะพาทุกคนมาเที่ยวสวนเบญจมาศ flower cafe นะคะ ที่นี่จังหวัดอุดรธานีค่ะนะคะ วันนี้มารีวิวนะคะ สถานที่น่าเที่ยวอีกแห่งหนึ่งไม่ต้องไปไกลแล้วนะคะ ที่นี่เขามีสวนมาการเร็ตแปลงใหญ่นะคะ แล้วก็สวยงามมาก ดอกสีม่วง อมชมพูชมพูเหลือบสีขาวๆนะคะ ไปชมความสวยกันเลยค่ะไป นี่คือความสวยงามนะคะของมาการเร็ตค่ะ ช่อใหญ่มากนะคะ แล้วก็ต้นดอกสวยมากนะคะ ดอกสมบูรณ์มากเลยค่ะ นะคะตอนนี้เดือนพฤศจิกายนนะคะ เป็นช่วงฤดูที่ดอกไม้ชนิดนี้เขาชอบความเย็นนะคะ สวยงามมากค่ะ เพื่อนๆมาดูใกล้ๆค่ะ มีอมม่วงหวานๆนะคะ แล้วก็อมชมพูด้วยนะคะ
ค่ะ มาการเร็ตนะคะ หรือเราเรียกว่าดอกแอสเทอร์ หรือดอกเดซี่นะคะ เป็นพืชล้มลุก มีลักษณะเป็นพุ่มค่ะ แล้วก็เป็นดอกไม้ที่มีความหมายดีมากๆนะคะ คือความหมายคือจริงใจ รักแท้ ลักษณะใบของเขาจะเป็นใบเดี่ยวปลายแหลมๆนะคะ ใบหยักสีเขียวสด ลักษณะของดอกมาการเร็ตที่ปลูกในประเทศไทยนะคะ จะมีดอกเป็นช่อที่ปลายยอด มีสีม่วงเข้มและอ่อน มีสีชมพูเข้มและอ่อนด้วยนะคะ ดอกเมื่อบานเต็มที่จะมีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณ 2-3 เซนติเมตร ดอกไม้มีความสวยงามและมีเสน่ห์อ่อนหวานมากๆนะคะ ดอกไม้ประเภทนี้สามารถอยู่ได้ตลอดทั้งปีเลยนะคะ ค่ะ การขยายพันธุ์ของเขาก็ขยายพันธุ์โดยเมล็ดนะคะ หรือแยกต้นก็ได้ เหมาะกับดินที่เป็นดินร่วน และก็ได้น้ำสม่ำเสมอนะคะ ชอบแสงแดดจัดตลอดทั้งวัน ระยะเวลาปลูกนะคะ 3-4 เดือนค่ะ นะคะ ได้รับความนิยมในการปลูก ในการจัดให้เป็นดอกไม้เพื่อเอาไปแซมดอกไม้หลักนะคะ เป็นดอกไม้ที่น่ารักมากจริงๆ มีความโดดเด่นนะคะ เวลาที่เราปลูกเป็นทุ่งกว้างอย่างเงี้ยค่ะ ยิ่งสวยเข้าไปใหญ่เลย อลังการงานสร้างนะคะ เราไปเที่ยวชมแล้วก็ถ่ายรูปนี่ วันนี้ที่เรามานี่เป็นดงเลยค่ะ ถ่ายรูปสวยมากๆเลยนะคะ ดอกของเขามีแค่2สีนะคะ ชมพูกับม่วงๆนะคะ
ช่อสีม่วงนะคะ อันนี้คือดอกบานเต็มที่ค่ะ มาการเร็ตนะคะ คล้ายๆกับคัตเตอร์ สวยมากค่ะ วันนี้พามาชมสวยๆงามๆ คลายเครียดกันนะคะเพื่อนๆ ดูค่ะ โอ้โห คนและนี่ก็คือสวนของคัตเตอร์นะคะ ตอนนี้กำลังออกดอกอย่างบานเต็มที่เลยนะคะสะพรั่งสวยมากๆค่ะ วันนี้นะคะ ดาวพาเที่ยวชมสวนนะคะ ที่หมู่บ้านห้วยสำราญนะคะ มีแปลงดอกไม้หลายแปลงมากค่ะ วันนี้ก็นำเสนอแปลงของร้าน เบญจมาศ คาเฟ่นะคะ ดอกไม้สวยมากค่ะ ก็วันนี้มีแปลงคัตเตอร์นะคะ แล้วก็แปลง มากาเร็กสีม่วง สวยมากค่ะเพื่อนๆ มาชมกันเลยค่ะ ในวันหยุดนะคะ ทุกคนก็มาถ่ายรูปดอกไม้กันนะคะ สวยๆ งามๆ นี่เลยค่ะ เต็มไปด้วย ทุ่งดอกมากาเร็ตนะคะ สีม่วงน่ารักน่ารักกลีบดอกเล็กๆน่ารัก วันนี้คนก็มาเที่ยวชมเยอะมากเลยนะคะ
ที่นี่สวนแบงค์เบญจมาศ flower cafe นะคะ ตำบลหนองไฮ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานีค่ะ เปิดเวลาตั้งแต่ 8 โมงเช้านะคะ จนถึง 5 โมงเย็นเลยค่ะ 5 โมงครึ่งนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ถ้าใครอยากที่จะไปชมและก็ถ่ายรูปสวยๆนะคะ กับบรรยากาศคาเฟ่ มีเครื่องดื่ม มีอาหารให้ทาน อาหารก็พอใช้ได้เลยนะคะ เครื่องดื่มก็อร่อยค่ะ ค่าเข้านะคะ 40 บาทค่ะ ถ้าใครอยากไปชมก็ไปกันนะคะ สวยงามมากไม่ต้องไปถึงเชียงใหม่แล้วค่ะ
ระหว่างทานตะวันกับหน้าเราอะไรมันใหญ่กว่ากัน ทานตะวันก็มากับเขาด้วยนะ สวยบอกใครเลยสวนดอกไม้ ทุกคน มาชมความสวยงามของดอกไม้คลายเครียดกันค่ะ และนี่ก็คือสวนดาวกระจุย อุ้ย ดาวกระจาย สวยมากค่ะ หลากสีสวยมากเลยนะคะ สีขาว สีชมพูอ่อน ชมพูเข้ม สีม่วง สี แดง <laughs> อันนี้ไม่ใช่ค่ะ อันนี้ดาวกระจุยค่ะ อันนี้ดาวกระจาย สวยๆนะคะ ไปชมสวนต่อค่ะ
ที่ดาวนั่งตรงนี้นะคะ ก็เป็นบริเวณคาเฟ่นะคะ ในบริเวณสวนแปลงดอกไม้ก็จะมีคาเฟ่ให้เรา นั่งทานกาแฟชานม ต่างๆนะคะ เครื่องดื่มหลายเมนูค่ะ แล้วก็มีบรรยากาศน่านั่งนะคะ พร้อมวิวสวยๆสำหรับถ่ายรูปค่ะ มีวิวดอกไม้วิวต่างๆ ดาวถ่ายไม่หมดนะคะ เพราะว่ามันมืดพอดีนะคะ ก็จะได้ภาพประมาณนี้นะคะ เชิญชวนทุกคนมาเที่ยวที่อุดรธานีนะคะ